แม่สอน
อ่ะ
มันยังไม่ตาย
คุณแม่สอนแค่นั้นน่ะ คุณแม่ต้องกินให้ดูชิ้นหนึ่ง คุณแม่ต้องกินให้ดูชิ้นหนึ่งอ่ะ สอนอะไรลูกเนี่ย อ้าวตาเรียก
อร่อยไหม เอาอีกเอาอีก
คุณแม่สอนดีมากอ่ะ
กินได้แต่ที่ในบ้านนะคะไปกินได้เลยที่นั่น
เอาโต๊ะอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
นี่ไงลูกอันนี้แนวไปไม่หมดเลย
แหมจะกินแต่โพดอย่างเดียวเลย
กินแต่โพด เดี๋ยวแบบน้ำนะ